ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามบินนาริตะนะคะ เรากำลังจะ นั่งเครื่อง เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรทานที่สนามบินก่อนนะคะ เพราะว่าไฟล์บินเราเย็นเลยนะคะ แล้วก็จะได้ทานข้าวเย็นอีกทีก็น่าจะแบบ ไปสัก2 ชั่วโมงนะคะ ผู้สนับสนุน ทุกการเดินทาง ก็ไปเรียน
ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินนาริตะแล้วนะคะ ได้ทำการเช็คอินผ่านตู้เช็คอินอัตโนมัติ แล้วก็รอ drop กระเป๋าค่ะ ซึ่งรอบนี้กระเป๋าของเรามีทั้งหมด 5 ใบนะคะ จะ drop 3 ใบ แล้วก็ถือขึ้นเครื่อง 2 ใบค่ะ เพราะว่าของฝากเราเยอะมากนะคะ มีทั้งของกินเคจิระหว่างที่อยู่ไทย แล้วก็ของฝากคุณตาคุณยายค่ะ ก่อนจะขึ้นเครื่องเราก็หาอะไรรองท้องก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าอาหารบนเครื่องจะมาก็จะหิวซะก่อนค่ะ วันนี้เคจิก็ขอทานซูชิส่งท้ายนะคะ เพราะว่ากลับไทยเคจิจะทานไม่ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ นี่อันนี้ของแม่นะคะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่รอบนี้เรานั่งซิปแอร์
หลังจากเครื่องขึ้นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มีการประกาศว่าที่นั่งข้างหน้านะคะ ที่เป็น full flat เนี่ยว่าง ป๊าป๊าก็เลยขอเปลี่ยนที่นั่งค่ะ ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ 40,000 เยนนะคะ ซึ่งถ้าว่างเนี่ยเราสามารถทำการแจ้งกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะสำหรับการชำระเงินก็ชำระผ่านบัตรเครดิตบนเครื่องให้เรียบร้อยก่อนเปลี่ยนที่นั่งนะคะ แล้วก็บริการเสริมต่างๆที่เราจองไว้ก็มีบริการเหมือนเดิมค่ะ
よかったね。ケイジ君、お帰りなさい。
僕の実家に戻ってきました。ああ、ここが僕の本当の実家だ。
そうだよ。
実家東京もあるじゃん。
<laughs> どこにもあるからね。うん。ถึงแล้วนะคะ นั่งเครื่องมาประมาณ5 ชั่วโมงครึ่ง โซโซโซเคจิบอกเคยไปนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงตรวจคนเข้าเมืองเสร็จเราก็ไปรับกระเป๋าจะได้กลับที่พักกันแล้ว <laughs> ไฟแบบดึกเหมือนกันนะคะเนี่ยประมาณ3 กับ 4 ทุ่ม เพราะฉะนั้นก็จะแบบคนจะน้อยนิดนึง ไม่รู้ว่าลงอาคารใหม่หรืออาคารเก่าคะน่าจะอาคารเก่า เอจัง อาจิเต ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็พักที่เดิมค่ะที่ดีโอกุระ
いや、ロビーが高すぎる。
おえ、
早いね。
びっくりした。
どう桜の木はまだある？
ほら、やっぱこれ車の爪でよかった。
桜の木はどう？
少なかった。
ต้นซากุระเราหายไปแล้ว
ねえ、見て、これ、どうになってる
โอ้มีช้างมาแทนนะคะ โอ้คาวาอิ
かわいい。
パパโอเคจิมุยเตะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็พักที่ดิโอกุระเหมือนเดิมนะคะ ก็จองห้องแบบเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะอยู่กันที่นี่ทั้งหมด3 คืนนะคะ ไหนๆก็มาแล้วขอเปิดหน่อยอาเกตาパパ
おー、あ、
ว้า すごい
いいね。あ、いつもの眺めじゃん。
おお。
おー、高い。
でも景色は、あれ、同じだね。
うん。
あ、あれ、そこね。
お、
あれ、ここ。
タイの旗、見て。おい。
そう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 。
ででんででんでんでで
ไปล้างมือครับ เทะ
またあれでしょ、来るんでしょ、あれガラガラガラって。
เคจิวาดอะไรเอ่ย วาดวัดนะคะ เคจิชอบวัด ชอบวัดอะไรนะ วัดอรุณ โอ้ย เคจิคุงโนดะ ポテトだ。
ต้มข่าชิคเก้นซุป
ちょっとケイジ。
うわ、美味しそう。あ、
ベッドで座った方がいいじゃない？もっと四角。
パパもいただいていい？
どうぞ。ผัดไทยกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ไข่แบบว่าเป็นตะข่าย อันนี้เป็นต้มข่าไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวสวย มีมันฝรั่ง เป็นเมนูที่แบบ ง่ายๆ สำหรับมื้อดึกนะคะ ดึกมาก ที่ญี่ปุ่นตี 2แล้วนะคะ เช้ามาเราก็เที่ยวกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของเมกะพลาซ่าค่ะ ก็คือเคจิเข้าไปซื้อโมเดลเครื่องบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินพาป๊าป๊าไปที่ตลาดคลองถมนะคะ ป๊าป๊าเขาอยากจะมานานมากแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีโอกาสมาสักทีนะคะ เพราะว่าเคจิยังเล็ก ปีนี้เคจิพร้อมเดินไปกับป๊าป๊าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
แต่ก่อนแม่เคจิกับป๊าป๊าก็มาเดินแถวเนี้ยค่ะ ป๊าป๊าชอบพาเดิน
うん、本物。
หมูปิ้ง
ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดที่ป๊าป๊าอยากจะมาช้อปปิ้งแล้วนะคะ ตอนป๊าป๊าทำงานอยู่ที่ไทยเนี่ยป๊าป๊าบอกว่ามาที่นี่ประจำนะคะ ทุกอาทิตย์เขาก็จะมาเดินดูของแต่งรถ เดินดูไฟ เดินดูอุปกรณ์ไฟฟ้านู่นนี่นั่นนะคะป๊าป๊าบอกว่าที่นี่มีของให้เลือกเยอะ มีครบทุกอย่างที่ป๊าป๊าเขาอยากจะได้นะคะ แล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ เคจิก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะคะ ก็จะงงๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะดูอะไรนะคะจนเดินไปเห็นร้านขายสติกเกอร์ค่ะ เป็นร้านที่เคจิชอบมากนะคะ เป็นเด็กที่ชอบสติกเกอร์ แล้วก็มีทั้งสติกเกอร์ธงชาติไทย สติกเกอร์การบินไทยให้เลือกนะคะ พอเคจิมาถึงร้านปุ๊บนะคะ ก็คือดูออกตั้งแต่สีหน้าเลยค่ะว่าเด็กคนนี้สนใจสติกเกอร์มาก คุณพี่เจ้าของร้านก็พาเข้าไปเลือกด้านในเลยนะคะ นี่ด้านในก็มีอีกเยอะเลยค่ะ เคจิก็ใช้เวลาเลือกอยู่ประมาณ 10 นาทีนะคะ ได้มาหลายชิ้นเลย แล้วก็ราคาน่ารักมากๆ ซื้อเป็น 10 ชิ้นก็ราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้มาที่หัวลำโพงอีกแล้วนะคะ
ないからっていう。
มาทุกครั้ง
いやー、本当はさ、なんか乗ってさ、あれなんだよね。なんか、ちょっと遠く行きたいんだよね。
ที่มาที่ไทย ไป ね入り口こちらよ。
3 時間ぐらい乗ってさ、カオニャオとムーピンとビール飲みながらさ、
なんか煙出てたよ。
あ、行こう行こう。
パタンパタン、パタンとさ、カオニャオとムーピンとビールとさ、本当はさ、ゆっくり行きたいんだよね、3時間ぐらい。
ねえねえ、そういえば D51 が止まってたらすごいラッキーなんだよ。止まってない。止まってるかはわかんないけど、止まってたらすごいラッキーって言われてるよ。
วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ
東京駅だ。
โอ้ คล้ายๆโตเกียว สถานีรถไฟโตเกียว ข้างในเย็นมากเลย
東京駅と一緒だね。
ซูชิอยู่นะ
東京駅。あれ、この人だっけ？
นะ ข้างในเย็นมากเลยค่ะ
またラッキー。
ว้าว
あ、
なんかさ、
ヤクモ。
いつも
ヤクモもなんだっけ？
キハ。ほら、キハも止まってるよ。นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรถจักรไอน้ำนะคะ มาโชว์ตลอดเลย
から来たよ。
เออ
どっちから来たんだと思う。これは多分
มาทีไรก็ต้องมาพิพิธภัณฑ์ตลอด <laughs>
あれ、
เคจิเขาชอบนะคะ
あの機関車止まってないな。
โอ้
あのさ、
ないと思う。
C60。
こう見て。赤。
あれ昔の人だよ。
おー。
ブルートレインだよ、これ。
すごい綺麗。
ブルートレイン。
ใจจริงก็อยากจะพาเคจินั่งรถไฟทัวร์ไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยก็คือวันจันทร์ แต่รถไฟส่วนใหญ่ก็จะมีทัวร์ประมาณวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยค่ะ เวลาก็คือไม่ตรงกัน ถ้าอยากจะขึ้นรถไฟแบบทัวร์ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราต้องรอถึง 5 วันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยกลับบ้านไปหาคุณตาคุณยายก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาครั้งหน้าหรือว่าครั้งไหนๆที่เรามาตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็ค่อยนั่งรถไฟทัวร์ไปต่างจังหวัดกันค่ะ พอออกจากหัวลำโพงแล้วก็มาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เคจิเขาตั้งใจมาซื้อรถไฟที่นี่ค่ะ เพราะว่ามีรถไฟขบวนที่หายากนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ หายากมากๆ แต่ว่ามีขายที่เซ็นทรัลค่ะ แล้วก็ลดถึง 30% นะคะ ได้ราคาดีมากๆ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่โรงแรมก่อน แล้วก็ค่อยออกไปเที่ยวกันต่อค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนห้องนะคะ เพราะว่าห้องเมื่อคืนเสียงรถดังมาก ก็เลย มา เปลี่ยนมาอีกห้องหนึ่ง
あれか、あれか。
เป็นห้องมุมเหมือนกันนะคะ แต่เหมือนจะได้รับการอัปเกรดขึ้น
3201。
当初3人だ。
じゃあ行きます。
เป็นห้องนี้นะคะ 3201
おー。
เป็นห้องนี้นะคะ โอ้ 綺麗だね。
入った瞬間それカーペットじゃん。
โอ้ กระเป๋าถูกย้ายมาห้องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
おー、広い。え？
นะคะ กระเป๋าก็ถูกย้ายมาห้องนี้หมดแล้ว กระเป๋าเราเยอะมากนะคะ ทั้งหมด5ใบ ตรงนี้คือห้องสุขานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า ล้างมือมี2อัน ว้าว ก็มี โอ้ อ่างกว้างมาก ป้าปามิเตโอฟุโรอารุโย
お風呂。
แล้วก็
あっちからも入れるんだ。で、一周できる。
นี่เป็นห้องเตียงคู่นะคะ ก็จะแบบเป็นแยกห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น อยู่ชั้น 32 กว้างมาก ก็คือแบบว่าเมื่อคืน โอ้ BTS เห็น BTS ด้วยนะคะ
おー、BTS 見える。
โอ้ล่ะ 来た来た来た。
お、すごい。1、2、3、4両。はい。はい、これパパ。
ห้องกว้างมากเลยนะคะパパお風呂あるよ。ケイジ君見たらお風呂あるよ。
お風呂。
すごいでっかいお風呂だよ。
お風呂でかい？
本当だ、でっけえ。あ、これはいいじゃん。
ねえねえ、今日お風呂入りたい。
もう入っていいよ。
<laughs> 入ってみたら
入りたい、僕。
入っていいよ、今入っていいよ。
入ってみて。
一回これ、
ほら、ちょっと比べたい。
でかいでかい。
うわ、でっか。
นี่นะคะอ่างใหญ่มาก
すごいすごい。
อาบได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
これ、1、2、3、4、5、6、7、8。
うん。まあ、2
อาบได้8คน
8
年生。
人。
まあ、2年生だったら8人ぐらいだけど、確かに。
บอกว่าเป็นเพื่อนๆป.2 นี่
はい、これ。
อาบได้8คน
あ、すごい。いいよ、ゴロンした。
อย่ามีนะคะ
え、じゃあ水出すね。
はい、出て。
しかも見て、2つある。
そう。
いや、これだけでさ、
おー、いいね。
もうチェックアウトしたくないの、これ。
อืมห้องกว้างมากค่ะ ครั้งแรกก็อยากพักนะ แต่ว่า <laughs> ห้องนี้แพงนะคะ แพงมากก็เลยไม่ได้แบบมีโอกาสได้พัก แล้วก็พักแบบห้องมุมธรรมดา แต่เมื่อคืนแบบเสียงดังมากจริงๆนะคะป๊าป๊าก็เลยขอเปลี่ยนห้อง เพราะว่าเราพักที่นี่กัน3คืน ถ้าคืนเดียวก็จะแบบไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าพักกัน3คืนเราก็เลยอยากแบบพักอีกฝั่งหนึ่งที่เราเคยพักนะคะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยจะแบบไม่ติดถนนเนาะ ไม่แบบไม่ค่อยมีเสียงรบกวนมากนะคะ
いや。
何の部屋だろうなと思ったんだ。
โอ้ดูเราดูตู้เย็นป๊าป๊าหน่อยこれはビールはホテルのビール
うん。
おー、
飲む？
大丈夫。
うん、もう飲んでいいよ。ちょっと飲んでいいよ。
นี่นะคะ ที่นี่ก็มีเซตให้เรานี่ชงชานะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะชงมัทฉะลาเต้ให้เคจิตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชมอรุณนะคะ เป็นร้านอาหารที่เปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้มานั่งที่นี่ในยามค่ำคืนนะคะ คือวิวดีมาก พอทานเสร็จเราก็นั่งรถตุกๆกลับที่พักกันนะคะ ก็ใช้บริการพี่คนขับคนเดิม เพราะว่าพี่เขาบอกว่ารอได้นะคะ แล้วก็โอเคเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปเรียกรถคันใหม่นะคะ เพราะว่าอาจจะแบบถูกปฏิเสธก็ได้ เพราะว่าเรามาค่อนข้างไกลนะคะ นี่แล้วก็แวะมาถ่ายรูปที่เยาวราชนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับที่พักของเราค่ะ นี่วิวยามค่ำคืนนะคะ บนสะพานยกสูงแถวๆด้านหน้าจามจุรีสแควร์ค่ะสำหรับวันนี้เราก็เที่ยวกันตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำเลยนะคะ ก็คือเที่ยวกันแบบจริงจังมาก วันนี้ก็เมื่อยเนื้อตัวนะคะ ก็ขอแช่น้ำอุ่นๆก่อนเข้านอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ